สวัสดีตอนเช้าครับทุกคนนะครับสวัสดีทุกคนเลยนะครับบรรยากาศเช้าๆวันนี้กับ อากาศหนาวๆนะครับทุกคน วันนี้หนาวมากเลยนะครับ โอ้โห ดอกไม้ตัวนี้ ออกดอกเลยพี่น้องต้นน้อยๆเห็นไหม โอ้โห งามไม่ได้ล่ะ งาม นี่ก็คือสวนสตรอเบอรี่พี่เพชรนะครับ ก็ปลูกไว้นะครับ ต้องหาปุ๋ยมาใส่มั้งนี่ สวนสตรอเบอรี่ เพราะว่าหญ้ามันเริ่มเกิดแล้วนะครับพี่น้อง เพชรก็กำลังกวาดหลังบ้าน วันนี้อากาศ หนาวมากเลยนะครับวิวภูเขาวันนี้ท้องฟ้า นะครับ มาเราไปดู ไปดูพี่นัทกันทำอะไรเนาะพี่นัท ต้นไม้ บรรยากาศเช้า สวัสดีตอนเช้าทุกคนเด้อนะ วันนี้หนาว อ้าว วัยรุ่นตีกันนะวัยรุ่น
ฮะ วัยรุ่นตีกันเลย
วัยรุ่นออกมาวัยรุ่นออกมาวัยรุ่น
โอ้ยแต่เช้าเลย
โอ้ย
เจ้าสองคนแล้วเนาะมันไม่ต้องข้าวเด้ มันหยังอะไรเนี่ยเนี่ย
อืม ได้นะ วันนี้เปลี่ยนเวรมาเปลี่ยนเวรล้างมา
เป็นเวนะ
เปลี่ยนเวรล้างเลย
เป็นเวนะ
จะล้างน้ำไหลออกไหมพี่
โอ้ย น้ำนี่ไงมันออกได้เบียร์ แต่เราต้องล้างตรงนี้ก่อนเนี่ย
ออกไหม
เราต้องทำตัวครัวปิดเพราะอะไรรู้ป่ะ
อืม
เมื่อคือเมื่อเช้านี้ลงมาหมาเต็มบ้านเลย
เออ
ไอตัวแดงไอตัวขาว
อืม
อืมอืม
มันมามาเรากินเนาะ
มันหลอกกิน เอาอาบน้ำบ่
ยังยังยัง
อาบน้ำบ่
ไม่เสี่ยงเด้อ
ฮะอาบน้ำบ่
หนาว
อาบบ่น้ำอ่ะ เนี่ยเราต้องทำก่อนเดี๋ยวช่างมา ทำบ้านให้สวยก่อนเข้าใจป่ะ แล้ววันนี้จะกินอะไรเจ้าบ่ซื้อกับข้าวกันมานี่ดูนี่เนี่ย
นี่ ในตู้มี
ดู นี่ดูดูหลักฐาน
อะไรเนี่ย
มัน
โอ้ขึ้นโต๊ะเลยวะ
ใช่มันขึ้นโต๊ะเลยนี่
โอ้มันเอามามาบอกเขาเนาะ
เออนี่มันขึ้นโต๊ะเลยเห็นบ่ มันไร้กาดบ่
อืม
เอฟซีหมาขึ้นโต๊ะกระโดดขึ้นไปบนโต๊ะรื้อของหมดเลย
อืม หนักเล่งอะเนาะ
นักเลงนี่อีกต้องตีเบียร์บ่ให้เข้าครัวเคย
ไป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 ออกไป
ไปดูดิเข้าครัวไม่ให้กินเองเลย
ไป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 
เดี๋ยวก็เคย ว่า
สองทหารเสือนี่
เดี๋ยวมาส่องด่ากันเด้อ เดี๋ยว
นะครับบรรยากาศเช้าๆหนาวไหมวันนี้พี่หนาวไหม
ฮะ
หนาวไหม
บ่หนาวเนาะ
หนาวนะ
บ่หนาวบ่หนาว บ่หนาว
อืม
ลองดูไหม ไม่หนาวไม่หนาว ต้องเที่ยง เดี๋ยวช่างมาเขาไม่ พี่นัทว่าต้องทำไอ้นี่ใหม่แล้วมั้งว่าเบียร์
อะไร
เนาะ ไอ้ซิงค์นี่แหละมันต้องเข้ามุมไหนสักมุมเนาะ
แม่น
ไอ้ไม่ฝาดหนูหน่อยดิ ฝาดให้หน่อย
เราล้างเสร็จค่อยกวาดทั้งเดียวก็ได้
ล้างให้หมดเลย
พี่เพชรก็ ทำความสะอาดด้านนอกนะครับ ว่าใบไม้มันหล่นเนาะ
เรียกมันไปเรียกมันไป
มาออกมาเร็วออกมาเร็ว
เรียกมันไปเรียกมันไปห้ามเข้า
มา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 
ปิดประตูชิดเร็ว
มามามาหามันโถเร็ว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 ไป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 มามามา มันโถเอาน้องเร็วมันโถเร็วไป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  ไปเอาน้องเร็วเร็วไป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  เร็วเร็วเร็ว มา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  อืม โอ้ข้างบนกับห้อง กูขี้กับซังเบิ้งมานะข้างบนมานะ อืม โกกีก็ส่องข้างบนนะเขาคุมบนบ้านนะโกกีเนี่ย อืมเฝ้าหน่อยแล้วนะเฝ้าข้างบน ผมอาแลนตามหน่อยเลยคนนะ เนี่ยบ้าน เช้าวันนี้นี่นี่นี่ หยอกกันแล้วพี่น้อง โอ้โห แต่ต้นไม้มันเริ่มเกิดแล้ว นะครับเป็นบรรยากาศเช้าๆนะครับทุกคน อากาศหนาวหนาวอยู่นี่หลายๆที่วันนี้เห็น สิบเก้า สิบแปด ยี่สิบ องศาเลยนะครับ เห็นเพื่อนๆเช็คอินนะฮะใน เฟซบุ๊ก นะครับหนาวครับ นี่คือด้านหน้านะครับหนาว เดี๋ยวเราปลูกต้นอะไรกำลังกำลังใหญ่แล้วนี่ น่าจะเป็นต้นทานตะวันหรือเปล่าไหม กำลังใหญ่ บรรยากาศวันนี้ ต้นไม้ ต้นไม้ใหญ่ เสียงเพลง หมาข้ามมากวันนี้ นี่คือก็ตื่นมากวาดบ้านนะครับหน้าบ้านแต่เช้า อะไรพี่ ว่า โอเค นะทุกคนแล้วเจอกันใหม่คลิปหน้านะครับก็ขอบคุณทุกคนนะครับที่ให้การ รับชมเด้อนะฮะ สวัสดีตอนเช้าๆคลิปคลิปแรกคลิปนี้นะครับสวัสดีครับ